ครับสวัสดีทุกคนครับอันนี้เป็นตัวอย่างตัวอย่างของการเลี้ยงตั๊กแตนหน้าบ้านครับ
ตัวไม่มีครับเพราะว่า
นี่แบบนี้เลยหน้าบ้าน
มีคนจองอยู่แล้วครับ
มี เอฟ ซี จากทางอำนาจเจริญมาสวัสดีครับผมเป็นจะได้ครับ
อำนาจเจริญครับผม
มาใกล้เลยเนาะอ่าคันเพิ่นขายนี่สิซื้อบ่นี่
เอาแล้วครับ
บ่เหลือเนาะ
<laughs> เอาทั้งสองกล่องเลยนะขาย
<laughs> มันเป็นตาเลี้ยงง่ายบ่คิดว่าคิดเป็นเป็นตาเลี้ยงได้บ่คิดว่า
บ่ เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงอยู่ในนี่เลยเนาะ
อืม อืม
เออจนไข่ไหม
อืมอ่าเช่นแบบนี้อ้าว
นะครับสร้างรายได้เลย
เปิดเข้าไปเบิ่งนี่ข้างในเคาะไปเบิ่งนี่ข้างในเข้าไปเบิ่งข้างในกันนี่ครับเป็นจังซี่ครับ นี่เพิ่นมาแล้วเพิ่นว่าสิมาซื้อไข่แต่ว่าไข่บ่มีนะครับเนาะ
อืมยกวัดคอก
ก็เลยว่า สิเอาเอาแบบนี้ไปเลย <laughs> นี่ครับตั๊กแตนปาตังกาเพิ่นเต็มอยู่ครับนี่ เลี้ยงประมาณสองเดือนครับอาหารนี่บ่ต้องเป็นหัวอาหารหยังครับมากมายอันมีใบอ้อยก็ให้อ้อยครับมีข้าวโพดก็ให้ข้าวโพด มีอันหญ้าเนเปียครับอันนี้เพิ่นให้เป็นหญ้าหวานครับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับเห็นบ่ครับนี่ เพิ่นบอกว่าบ่ต้องมีหยังเลยครับให้แต่หญ้ามันให้ เช้าเที่ยงเย็นนะครับแต่ว่ามันกินคักได้แหละครับเฮาต้องมีหญ้าได้หลายนะครับคันขายกันทั่วไปเพิ่นก็ขายกันอยู่ที่โลละสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทครับแล้วแต่พื้นที่นะครับแล้วก็พ่อค้าเพิ่นเอาไปขายตามตลาดเนี่ยเขาเขามารับตลอดครับรับซุมื้อแล้วครับบ่พอขายนำเพิ่นว่า ตั๊กแตนเห็นบ่ครับนี่เลี้ยงง่ายๆครับเลี้ยงง่ายกว่าจิ้งหรีดครับเพิ่นว่า มาเบิ่งกันนี่ก็เป็นแบบนี้ครับ นี่เป็นสิบเป็นหยังกองแบบนี้เลยเฮาสิไปเฮ็ดเองก็ได้ครับมีสิบเปิดปิดให้มันน้ำบ่ต้องให้ครับเพราะว่ามันสิใช้น้ำจากอัน จากหญ้าอันนี้เป็นต้นน้อยๆครับอืมมาเบิ่งกัน นี่ครับอันนี้คือกำลังวัยจิ๋วอยู่ขนาดนี้ครับ อันนี้น่าสิประมาณ สองอาทิตย์มั้งประมาณนี้ครับ พามาเบิ่งกันนี่ นี่ครับก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งครับใหม่ๆเพื่อที่สิให้ เกษตรกรหลายๆคนหรือก็บ่ผู้ที่สนใจครับลองไปหาเฮ็ดกันได้ครับหน้าบ้านสร้างอาชีพหรือบ่ก็เอาไป อ่าเลี้ยงไว้ถ้าทอดแกมเราแม่นบ่
เกี่ยมเบียร์เกี่ยมเบียร์
<laughs> เอาแกมเบียร์นะครับนะโอเคบ่แกมเราแกมเบียร์ก็ได้หรือสิกินกับข้าวก็ได้
<laughs> ครับผม ครับ
<laughs> เอา เนี่ยครับกลับมาเบิ่งกันนี่ครับการเลี้ยงตั๊กแตนครับแบบนี้แหละครับ หมองนี้เพิ่นก็สิเอาน้ำมันเครื่องเอาหยังมาใส่เพื่อที่จะบ่ให้มดมันขึ้นนะครับกับแบบนี้ งั้นก็สิมีหลายหลายแบบครับอันนี้เป็นเล็กๆน้อยๆครับ นี่เห็นเป็นแบบนี้ครับกับพามาเบิ่งกัน กงน้อยๆแบบนี้ครับโอเคครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ